ตัวไหน อีกาตัวไหนตาเอก่อนมาตาเอก่อน ตาเอ ไหนกากาตัวไหนกากาตัวไหนบอกมา บอกกากาตัวไหนกากาตัวไหนไม่ได้กาตัวไหนมา ในตาคนจมูกคำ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  <laughs> เอาเป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเบิ่งเอาเป็นเพียงแนวทางกับเบิ่งเอาหมู่บ้านนี่ เลขกลับหัว เราพัฒนาเลยบ่ถือเลขฝันเลยลืมเลขฝันเลยมาเอาเลขอื่นเลยบ่ถือจอย เอา ฝันวันผ่าเดียที่คิดลงให้ห้าน้อยมาออกจนได้ ลืมเลขฝันเจ้าของมาเอาแต่เลขอื่น พอได้เดี๋ยวเพิ่นฝันบอกเลยเพิ่นพ่อยบ่ฝันซ้ำเลยเนี่ยเอ๊ะอากากาตัวไหนบอกที่กากาตัวไหน
กากากา
กาตัวไหนอะไรหัวใจ
กีกากู
ฮะ
กีกาโอใจ
เอา49หัวใจออกไหมล่ะ49หัวใจออกวันนี้ไหม49หัวใจออกวันนี้ไหม ออกวันนี้ไหมล่ะ ออกก็เปล่าเอามาพูดใหม่อะไรหัวใจ อะไรหัวใจ ฮะ อะไรหัวใจ อะไรหัวใจบอกใหม่อะไรหัวใจ ฮะ อะไรหัวใจบอกร้องเพลงร้องเพลงนี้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 
กีกาโอใจ
โอ้ออกไหมล่ะออกไหมล่ะร้องเพลงใหม่
กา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 
ร้องเพลงร้องเพลงเพราะ
กีกีเกา
โอ้ที่9
กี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 เกาใจ
หัวใจ โอ้ที่9หัวใจร้องเพลงอะไรวะที่9หัวใจออกอะไรออกหวยไทยเหรอ ออกหวยไทยไหม ออกหวยไทยไหมล่ะที่9ออกไหมล่ะ อ่ะร้องใหม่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  อะไรหัวใจร้องใหม่ ร้องใหม่ เอามือนี่ น้อยพิเศษปกติ VIP
กีเกาใจ
49หัวใจที่ออกอย่างน้อยบ่ได้เนาะ
กีเกาใจดู
เก้าสิมาเด้มื้อนี้
เกาใจ
มื้อนี้เก้าสิมา
เกา
น้อยน้อยน้อย มื้อวานเนี่ยลืมความฝันเก่าเนาะพี่น้องข่อยฝันมื้อใดอ่ะ150ข่อยฟังมันพระตีที่ข่อยให้อ่ะอันห้าน้อยไปอ่ะ มันมาออกลาวพัฒนาโอ้เสียดายแน่งเนาะบ่ได้ตามเลขฝัน แต่ว่ามื้อนี้ที่ให้ตามเลขฝันเด้พี่น้อง เลขฝันตัวเก่ามันต้องมาข่อยว่ามันต้องมา หัวนี่ฝันกลางเว้นได้318เตี่ย มักฝันมือนึงมักบ่ออดขามมือโอ้เสียดาย150เด้ ฝันว่าวันพระติ ฝันวันพระ150มื้อนี้ห้าน้อยวันที่6พิเศษปกติวี เอา ตัวเลขตัวหมู่บ้านนี่นี่ เลขตัวหมู่บ้าน 926 928 318 ตัวหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง <coughs> มันมักมอกน้ำหลัง มันมักมอกน้ำหลังประจำประจำเลขแม่หมอ ข่อยยังมักอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้มันบ่แน่เดี๋ยวมันจะอาจจะเข้า เพราะมันเป็นเลขฝันไงเลขฝันออกทุกครั้งนะไม่ออกวันหนึ่งก็ออกวันหนึ่ง เมื่อวานเอาไปซื้อเหล้าสตาร์ก็เอาไปซื้อผิดโตเอา318ไปซื้อเหล้าสตาร์มันออก282เหล้าสตาร์มันออก282เนาะเมื่อวานเนาะเอาไปซื้อผิดตัว เอาตัวที่ไปซื้อลาวสตาร์หยิบไปผิดตัวเสียดายแห้งเลข3ตัว แล้วก็เสียดายลาวพัฒนามากวันนั้นเลขฝันวันพระที่เขียนไว้ให้ฮานอยไปมันไม่ออกฮานอยมันออกแต่2ตัวใช่ไหม นั่นเขียนอยู่เลยว่าฝันอะไรมั่ง ที่ฝันวันพระ แต่ว่าขอยยันว่า150เนี่ย เลขฝันวันพระข่อยต้องมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งไป รัฐบาลไทย ข่อยยันเลขงวดนี้ล็อกอยู่ข่อยยันมัน12สิไปออกรัฐบาลไทยอยู่ ที่ข่อยฝันวันพระนี่ข่อยเขียนไว้เห็นบ่นี่วันพระมื้อนั้น ที่ไปหนองจานใต้หมู่12นี่เลขข่อยคิด เห็นบ่ข่อยเขียนไล่มาเบิดมันออกไปแล้วนะ07นี่มันก็มาออกไล่กันไปเบิดเลยฝันมือเดียวไล่มาออกเบิดเลย ฝันวันพระไล่มาออก2มือต่อกัน เลขเก่าๆบ่คันได้เบิ่นเด้เนาะ เก่าๆบ่ทันได้เบิ่นเด้อ เก่าๆน่ะบ่ทันเบิ่น นี่แหละข่อยติเสี่ยงตัวเดียวนี่แหละ ก็ตัวนี้ เอาขอให้หมานขอให้ปังพี่น้อง ขอให้หมานขอให้ปัง เมื่อวานนี้เลขกลับหัว ให้363ออก39ติ336มันไปออกเล่าสตาร์ของมือใด เลขฝันย่ำใดมันก็ต้องบ่ออกอันนึงมันก็มาออกอันนึง อันนี้เลขฝันได้ในเมื่อวานนี่ ต้องตาม ว่าข่อยให้น้อยวี่มันบอกข่อยว่ามันสิมา แต่อันนี้ข่อยเอาน้อยปกติ เก้าสิมาแล้วมื้อนี้เก้าสิมา เลขสิมาศูนย์บ่เลขสิมาเบิ่นบ่เมื่อวานนี่ว่าแล้วมันสิเบิ่นติฮ้อนมันสิเบิ่นติค้อนติหามเบิ่นอีหลี มื้อนี้เลขสิเบิ่นบ่เอาเด้อคนสิจับไพ่เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ามันสิเบิ่นบ่สามน้อยนี่ ไพ่178ใบถ้าจับได้เบิ้ลก็คือเบิ้ลถ้าไม่ได้เบิ้ลก็คือไม่เบิ้ลนะ เลขสิหามติ วันนี้เลขสิหามเด้อเลขหามเมื่อวานมัน